ร้าน HP Superbike สวัสดีครับ วันนี้พามาดู CB โฉมใหม่นะครับ เป็นปี 2020 นะฮะ รถ 3 ปีนะครับ รถมือเดียวเลยคันนี้ มาพร้อมท่อไดโวเป็น CB 650R นะครับ จอสีนะครับ ดู เลขไมล์6,000 นะครับ รถมือเดียว มีปลายท่อไดโวนะครับ มีกันล้มนะครับ ซ้ายขวา กระจกปลายแฮนด์นะฮะ ตัวนี้มี traction control แล้วนะครับ นี่นะฮะ ABS เทคโนโลยีใหม่เข้ามานะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับ รถสวยๆนะครับ มือเดียวปี 20 ไมล์ 6,000 เท่านั้นนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ดูรถได้ที่เพชรเกษม 81 กระทุ่มแบนนะครับ การเบรกการคัดนะการคัดนะครับ ขออภัย แต่งนะฮะ ท้ายพับได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ